พ่อขุนช้างฟีเวอร์คอหวยแห่กระซิบขอเลขเด็ดส่องอ่างน้ำมนต์วัดดังเมืองสุพรรณ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนะคะเป็นขวัญใจบรรดาคอหวยไปแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะไปที่วัดอุทุมพรารามนะคะหรือวัดไผ่แขกอยู่ที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นประจำทุกงวดนะคะที่นักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจากทั่วทุกสารทิศจะมากราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภนะคะนอกจากจะมาขอพรจากหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าแล้วก็จุดหนึ่งก็คือขอโชคจากพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนะคะแล้วก็เขย่าเซียมทีซีเพื่อหาเลขเด็ดไปลุ้นนะคะ นี่เลยนะคะบรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะคะ บรรดาคอหวยจะ มาหาพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเมืองสุพรรณนะคะแล้วก็มาส่องน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์นะคะ พร้อมเขย่าเซียมซียักษ์นะคะนี่เลยนะคะเมื่อ เขย่าเซียมซีแล้วนะคะนี่เลยนะคะ เขาได้เลขนี้เลยนะคะเลขสี่เลขเจ็ดเลขสองนะคะงวดนี้นะคะเขาเขย่าเซียมซี ยักษ์ที่วัดเขตไผ่แขกนะคะนี่เลยนะคะ นางจารุวรรณปาลพันธ์อายุสามสิบเจ็ดปีนะคะมาจาก อำเภอบางปะมานะคะ มาเขย่าเซียมซีบอกว่าได้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองนะคะ ก่อนจะนำตัวเลขดังกล่าวไปเทียบกับตัวเลขที่แผงลอตเตอรี่ที่พ่อค้าแม่ค้าเขาแปะไว้ที่แผงนะคะ ในขณะที่นางสาวนงนุชปิ่นกุมพีนะคะอายุห้าสิบสองปีนะคะมากับญาตินะคะที่อำเภอ ห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะมาเขย่าเซียมซีบอกว่า งวดนี้เห็นเลขสี่เลขเจ็ดเลขสองนะคะนี่เลยนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเขย่าเซียมซีเสร็จนะคะ จุดหนึ่งที่บรรดาคอหวยไม่พลาดนั่นก็คือการไปกระซิบข้างหูพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีไปกระซิบขอโชคขอลาภขอพรนะคะ บนบานศาลกล่าวก็ว่ากันไปนะคะจากนั้นก็นี่เลยนะคะไปส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์นะคะ อ่างน้ำมนต์ของวัดอุทุมพรารามหรือวัดไผ่แขกนะคะนี่เลยนะคะ เราจะให้ท่านดูแบบใกล้ๆนะคะนี่เลยนะคะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าเขามองเห็นเลขเป็นเลขห้า เลขเก้าเลขสี่ว่าอย่างนั้นนะคะนี่เลยนะคะเพ่งให้ดีนะคะ เพ่งให้ดีแล้วท่านจะเห็นตัวเลขโผล่ขึ้นมานะคะเลขพุ่งขึ้นมานะคะ นี่ก็คือเลขเด็ดเลขดังของวัดไผ่แขกอุทุมพรารามนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ